กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN กันครับนายบัญชาศรีชาหลวงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมระดมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนท้องถิ่นลงพื้นที่ตรวจสอบควบคุมในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขาภูพานน้อยตำบลพิมานจากการตรวจสอบพบพื้นที่ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่า สองพัน ไร่ส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากชาวบ้านบางกลุ่มลอบจุดไฟเผาป่าส่วนใหญ่เป็นความเชื่อที่ผิดเกิดจากความเชื่อหากจุดไฟเผาป่าในช่วงฤดูแล้งจะทำให้เกิดเหตุป่าและหาเห็ดของป่าได้ในช่วงฤดูฝนทำให้มีการลอบเผาป่าอย่างต่อเนื่องเจ้าหน้าที่ระดมทั้งรถบรรทุกน้ำรวมถึงนำอุปกรณ์เดินเข้าไปเพื่อควบคุมสกัดไม่ให้ไฟลุกลามแต่มีบางจุดที่เข้าไปควบคุมยากเพราะระยะทางไกลและมีป่าหนาทึบจึงได้รับความเสียหายฝากผู้นำชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบจากไฟป่าและหากพบมีการกระทำผิดให้แจ้งเบาะแสเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งล่าสุดสามารถควบคุมไฟได้แล้วแต่ยังต้องเฝ้าระวังทั้งนี้ได้ประสานตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหามาตรการเอาผิดทางกฎหมายหากพบผู้กระทำผิดยืนยันว่าจะดำเนินการทางกฎหมายทันที นายแพทย์จินพิพัฒน์ชูปัญญานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมสั่งการให้เพิ่มมาตรการเข้มต่อเนื่องในการตรวจสอบคัดกรองป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามสถานที่สำคัญต่างๆโดยเฉพาะในสถานที่ที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกพื้นที่คือท่าอากาศยานนครพนมได้มีการระดมทีมลงพื้นที่ตรวจสอบคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มมาตรการเข้มในการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังได้ระดมเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานเกี่ยวข้องลงพื้นที่ตั้งทีมเฝ้าระวังผู้เดินทางณจุดคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกทั้งเก้าแห่งในจังหวัดนครพนมท่าอากาศยานนครพนมจุดคัดกรองอำเภอบ้านแพงจุดคัดกรองอำเภอพระธาตุพนมจุดคัดกรองอำเภอท่าอุเทนจุดคัดกรองบ้านนาดและอำเภอเมืองนครพนมด่านควบคุมโรคสะพานมิตรภาพสามนครพนมคำม่วนและพรมแดนท่าเทียบเรือจังหวัดนครพนมในช่วงเดือนที่ผ่านมาพบสถิติการเดินทางเข้าออกในพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คนแต่ยังไม่พบกลุ่มเสี่ยงหรือต้องสงสัยการติดเชื้อพร้อมเน้นย้ำให้ประชาชนหมั่นดูแลสุขภาพสวมหน้ากากอนามัยหากเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงและงดเดินทางออกนอกประเทศเสี่ยงในช่วงนี้ กลับมาติดตามทันข่าวเตือนภัยกับ TCNN ได้ใหม่ในช่วงต่อไปครับ